ดีจ้าแอนนี่และเพื่อน Official ค่ะ มื้อนี้ก็ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงแสดงอยู่ที่พัทยาเหนือนะคะลานป่าเกื้อบ่ได้ถ่ายคลิปสองมื้อแล้วพี่น้อง พี่ก้าขออนุญาตนะ สวัสดีพี่ก้านะคะพี่ก้ากำลังกินก๋วยเตี๋ยว แนวกินหลายคักพัทยาบ่แต่มาฮอดจักอิหยังแหน่พาไปย่างเบิ่งน้องๆลงลังสิมีเสื้อผ้าตากแหน่ <laughs> ซ้ำได้พอได้แม่ได้อะไรกิน โอ้แต่แซ่บแท้แอนก็ได้หมูทอดคือกัน เดี๋ยวขออนุญาตนะคะแวบๆแวบๆเห็นอิหยังแวบๆขออนุญาตพี่ปอ
สวัสดีค่ะ
พี่น้อง <laughs> พี่น้องหวัดดีค่ะอาจารย์เบิ่งแหน่โอ๊ย
มันสวยนะ ติดเอา
สวยอยู่ สวยอยู่
ติดเอาเขาติดเอาได้ดี
ปอใส่เล็บเจลพี่น้องเจนลงได้หยังกิน
มามาจ้าพี่แอนมาเด้อพี่น้องกินข้าว
บ่ได้ถ่ายคลิปสองมื้อแล้ว
ใครสัว
รังแตกบ่กำลังลงรังพี่น้อง ตอนนี้ก็เวลาบ่ายบ่ายสามสิสี่โมงเออๆ เอามันคือดูดแสง เดี๋ยวชัดเดี๋ยวบ่ชัดอยู่น้องเบิ่งน้องอันแสงอันนี้
เอา
คือเป็นจั่งซี้
บอมันเป็นรูรับแสงมันน่ะมันไปจอด
เออ พนักงานลงรังใหม่บ่นี่
บ่ล่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะสิ
บ่ล่ะว่าซั้น <laughs> ทุจ้าตั่วอุ๊ยมันรูรับแสงมันอันนี้ มันเป็นวูบวาบวูบวาบแหมกล้องแอน
ไปกินคนเดียวนะไม่เรียกเลย
ว่า ไม่ได้กินอะไรเลยกินซื้อมาสามแก้วเอง
เออ
ผู้เอเนาะต้อง Amazon เท่านั้นนะนี่
บอไปกินเย็นตาโฟวังหันแล้วก็พ่ออยู่หัน
เอาบ่ ไปบ่ได้ดอกย้านนอนหลับใส่ร้านเพิ่น
เย็นเย็นนางอยู่
ฮะไปไหนนะ
ไปกินข้าว
<laughs> รอให้เสด็จแล้วก็เว้าความจริงติบ่
อย่าไปหยอกเราเด้อพี่น้อง
สวัสดีนะคะ เบิร์ดสวัสดีนะคะ
นี่นะคะ
ไลฟ์สดไว้ก็บ่อ่านเด้อเดี๋ยวนี้
บอทานุ
เอาบ่ถ่ายวิดีโอบ่
ห้าสี่สามสอง action
โอ้ยพี่ๆเวทีก็เฮ็ดงานตากแดดคือเก่านะคะ ตอนนี้อยู่พัทยาบีชแต่ว่ามันมีลมพี่น้อง ลมเย็นๆสบายนะ ปลอดโปร่งนะคะมื้อนี้บรรยากาศปลอดโปร่ง ท้องฟ้าสดใส เวทีเตรียมพร้อมสแตนด์บายรอนะคะ วันนี้อยู่พัทยาเหนือนะคะ บรรยากาศดีพี่น้อง ร้านค้าก็ลงแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็เหลือแค่ติดไฟ นิดหน่อย โอ้ย บรรยากาศเฮ็ดเวทีก็สิประมาณนี้พี่น้อง พี่ๆเพิ่นก็เร่งงานใส่แดดซุมื้อนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนเลย รถของกินหลังเวทีก็เพียบพี่น้อง มีร้านแกงเห็ดนะคะ มีร้านน้ำ ทอดหมู หมูทอด ก๋วยเตี๋ยว ส้มตำ ลูกชิ้นนะคะ แต่อันนี้มากินอันนี้นะคะ ลอดช่องสิงคโปร์พี่น้อง ลอดช่องสิงคโปร์น้ำแข็งใส เป็นตาแซ่บ
ครับ
อา ได้แล้วค่ะ ไปกินก่อนพี่น้อง เอา
เอาอย่ามาทาย
เอาถ่าย ได้อะไรกินนั่น
เตี๋ยวค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเนาะพี่น้อง อัน อัน อันนี้คือคนสำคัญหนึ่งคนในวงเด้พี่น้อง อันป้าแอดนี่อยู่ อยู่มาหลายปีคักเนาะ แบบอยู่ในบ้านพักก็เป็นคนหนึ่งที่แบบว่าคอยดูแลความสะอาดของทุกคนที่แบบว่ามันก็หลาย หลายคนเนาะ อยู่ อยู่ อยู่แบบส่วนหลาย ป้าแอดก็สิตื่นขึ้นก็กวาดขยะ ใบไม้ เก็บขยะนู่นนี่นั่นในหอพัก เป็นคนที่ขยันคักเดะพี่น้อง แบบว่า อั่น
มื้อใด
ห้องน้ำ ห้องน้ำสกปรกเห็นก็บ่ได้เด้อพี่น้องก็ล้างเลยนี่ล่ะ นี่ล่ะ ผู้นี้ล่ะ นี่
มื้อใดขี้คร้านก็บ่เฮ็ด
เฮ็ดคือเก่าเห็นแต่กวาดตาดตาดอย่ามาเว้าเถาะเก็บลากไป
<laughs> มื้อใดขี้ มื้อใดขี้คร้านก็บ่เฮ็ด
ลากไป
สู้ก็เมื่อยสู้ไม่ถามขาจก
แฮ่งตอนนี้แฮ่งอั่น แฮ่งออกงานมาหลายมื้อเนาะกลับเข้าไปนี่คือต้องบูรณะใหม่เลย
แม่น
เพราะว่า
แม่นเฮ็ดใหม่ซุอย่าง
ทั้งใบไม้นู่นนี่นั่นเศษขยะปลิวมา
อะไรอะ
เพราะว่าห่าลางเทื่อคือจั่งเราเมี้ยนแล้วแต่ว่าจักมันปลิวมาแต่ไสจั่งซี้เนาะ เข้าไปรอบก่อนนี่ก็รกแรงเดะใบไม้ใบผักเกษตรเนาะ
ปิดวงแล้วก็ต้องเมี้ยน เมี้ยนเลย ที่จะเมี้ยนเลย
รอรับน้องน้องแม่นบ่
แม่น เมี้ยนของใน ใน ในบ้าน บ้าน อั่น ทรายทอง แล้วก็เรื่อง ชุดในนั้นล่ะ เก็บใส่ถุงใหม่
เคลียร์เคลียร์แม่นบ่
เคลียร์ให้มันแล้ว มันรก ย้านมีงูอยู่
<laughs>
ย้าน
โอ๊ยก็ ก็บ่แน่เพราะว่าคนมัน คนมันบ่ได้อยู่โดนเนาะ เราออกมาตั้งบักหลายเดือน
ย้านงูไปอยู่อยู่
อันนี้พี่น้องมาถ่ายให้เบิ่ง เพิ่นอั่น เป็นผู้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่ในหอพักจั่งซี้นะคะ แบบว่าทำความสะอาดแบบเป็น เป็นหนึ่ง หนึ่งคนเลยแหละที่มีจิตอาสานะคะ แบบว่าก็เฮ็ดก็บ่ได้ได้อิหยังเนาะ ก็ต่างว่า เออ เฮ็ด เฮ็ดให้
ไม่ได้ หึ อุ๊ย ราคาลง
ผ้าร่ม เฮ็ด เฮ็ดให้มันแบบว่า
เฮ็ดไปซื่อซื่อนี่ล่ะ
บ้านพักได้มีความสะอาดนะคะ แบบให้มันน่าอยู่จั่งซี้นะ
ก็คือบ้านเจ้าของหลังที่สอง
อืม
เออ
ก็อยากจะฝากถ้าทุก ทุกคนได้ ได้ดูหรือ หรือได้เห็นเนาะ ก็ว่าอยาก อยากให้รักษาความสะอาดช่วยกัน เพราะว่าถ้าทุกคนช่วยกันมันก็จะไม่มีขยะเนาะ บ้านพักเราก็จะได้สะอาด แต่ว่าป้าแอนนี่เป็นผู้รับผิดชอบเฮ็ดตลอด พี่น้อง ก็เลยมาถ่ายให้เบิ่งซื่อซื่อนี่ล่ะ นี่ล่ะเป็นคนขยันนะคะ แล้วก็ทำงานดีมาก เต้นก็เก่งนะคะ เต้นซักเอาซักเอา
ไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ
ไปไปเฮ็ดงานต่อ
ทำงานแล้วค่ะทำงานต่อ
แหม มาเห็นอีกหนึ่งคนนะคะ โคกดูพี่แอนกินนี่ แซ่บแซ่บ
สิงคโปร์
อืม หวานหวาน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ น้องโคกกำลังแกะมาลัยนะครับ ได้นอนอิ่มบ่ ได้ไปทะเลอยู่บ่
อืมนอนถึงรถบัส
พี่แอนก็นอนเบิดมื้อเลยมื้อนี้บ่ได้ไปไสมีแต่พวกซอนไป
มันบ่ร้อนไคอยู่มันลมพี่อะมันเลยเย็น
แม่นลมสามมื้อโชคดีอยู่มากรุงเทพรอบนี้มันลม
แม่นคันมันลมมันเย็นอยู่เดะคันมันบ่ลมนี่คือมันอ้าวไปเบิดเลยเทิงรถบัส
พี่แอนก็นอนอยู่เทิงรถเปิดหน้าต่างแล้วก็นอนหลับเลย
แม่นครับ
อ่า ให้น้องโคกเฮ็ดธุระส่วนตัวนะคะ นี่ล่ะพี่น้องสองมื้อแล้วแอนบ่ได้ถ่ายคลิปนะคะ เพิ่งมาได้เพิ่งมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งก็ขอโทษทุกคนที่บ่ได้ลงคลิปให้เบิ่งบ่ได้ไปติดตามนู่นนั่นก็ธุระหลายอย่างก็เทิงมางานกรุงเทพก็ทุกคนก็ต่างฟ้าวนะคะ มีธุระส่วนตัวอยู่ต้องรีบไปก็ อั่น ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ยังเข้ามาเบิ่งคลิปขอบคุณทุกคนที่ติดตามแอนนะคะ แล้วต่อไปนี้สิเฮ็ดคลิปให้เพราะว่าเสร็จธุระเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปนะคะ